วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้ว่าต่างกัน สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ พบกับคุณครูฟ้านะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์เช่นเคยค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 23 นะคะ รูปทรงรูปร่างผิวสัมผัสนะคะเด็กๆแปลกใจใช่ไหมครูฟ้ากล่าวคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้เลย เราจะอยู่ในเรื่องที่ 4 ค่ะ วงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับวงกลม สามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะอย่างแรกเลยวงกลม วงกลมจะมีลักษณะโค้งมนนะคะ เส้นจดกันเป็นวงกลมแบบนี้เนาะ ต่อมาสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมจะมี3เส้นมุมทั้ง3จะต้องจดกันนะคะ จะมีแค่3มุมเนาะสามเหลี่ยม สุดท้ายสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมจะมี4เส้น มุมทั้ง4จะต้องจดกัน สี่เหลี่ยมก็จะมีทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทั้งสี่ด้านจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายวงกลมนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรบ้างใกล้ๆตัวเด็กๆเลยหนึ่งนาฬิกา นาฬิกาก็มีลักษณะเป็นรูปวงกลมนะคะ ต่อมามีอะไรอีกเนาะก้นแก้วก็เป็นวงกลมนะคะ อีกอย่างสังเกตง่ายๆเลย กระดุมเสื้อของเด็กๆก็มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ถัดมาสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมจะมีลักษณะคล้ายอะไรคะเด็กๆคะหลังคาบ้านไหมหลังคาบ้านจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็แซนด์วิชแซนด์วิชที่เด็กๆเคยทานเป็นสามเหลี่ยมไหมคะใช่เนาะเป็นสามเหลี่ยมสุดท้ายสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจะคล้ายอะไรคะคล้ายประตูเหมือนคำคล้องจองเมื่อกี้เลย คล้ายประตู คล้ายหน้าต่าง คล้ายสมุดนะคะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม เด็กๆก็อย่าลืมฝึกสังเกตดูรอบๆตัวของเด็กๆนะคะว่ามีอะไรบ้างหรือมีสิ่งของแบบไหนชนิดไหนที่มีลักษณะคล้ายวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเปิดเรียนมาก็อย่าลืมมาเล่าให้คุณครูฟ้าฟังบ้างนะคะสำหรับต่อไปเราไปดูร่องรอยกันต่อเลยค่ะ ค่ะเราก็มาถึงร่องรอยการเรียนรู้นะคะร่องรอยการเรียนรู้ของเราจะอยู่ที่หน้า 14 นะคะเด็กๆค่ะเปิดไปหน้าที่ 14 เลยเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะคำสั่งบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลขแสดงจำนวนในภาพกอที่นำมาประกอบกันแล้วได้ลายเส้นในภาพขอนะคะเดี๋ยวครูฟ้าจะพาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะข้อที่1จะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมกี่ภาพนำมาต่อกันถึงได้เป็นสี่เหลี่ยมภาพนี้นะคะก็คือ สามเหลี่ยมสองภาพนำมาต่อกันแล้วได้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะก็กากบาทเลข2เลย แบบนี้นะคะต่อมาข้อที่2ก็จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้ากี่อันถึงมาประกอบกันแล้วได้เป็นรูปนี้เนาะเดี๋ยวครูฟ้าจะขีดเส้นให้นับเลยอันนี้1 2 3 4มี4ภาพถึงได้มาเป็น ภาพนี้นะคะก็กากบาทลงไปเลย ต่อมาข้อที่5เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเอ้ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัส นำมาประกอบกันกี่รูปถึงได้เป็นรูปนี้นะคะเดี๋ยวครูฟ้าขีดเส้นให้นับเลย1 2 3 4 5 6นำมาต่อกัน6ภาพถึงจะได้เป็นภาพนี้นะคะเด็กๆก็กากบาทเลข6ลงไปเลยเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆก็ฝึกสังเกตดูดีๆแล้วก็นับจำนวนให้ถูกต้องด้วยนะคะต่อไปเราไปดูการบ้านกันต่อเลยค่ะ ค่ะก็มาถึงการบ้านของเราแล้วนะคะการบ้านของเรามี2แผ่นค่ะมีแผ่นที่77กับ78นะคะแผ่นแรกบอกว่าให้เด็กๆเลือกระบายสีรูปร่างต่างๆที่มีคำผสมสระเอะตามคำสั่งและบอกชื่อภาพที่ปรากฏนะคะเรามาดูคำสั่งให้ระบายยังไงบ้างระบายสีแดงในช่องสามเหลี่ยมที่มีคำสระเอะ ระบายสีฟ้าในช่องสี่เหลี่ยม ที่มีคำสระเอะ ระบายสีเหลืองในช่องวงกลมที่มีคำสระเอะเรามาดูว่า มีตรงไหนบ้างนะคะด้านบนเป็นสามเหลี่ยมค่ะตอเอะเตะเด็กๆก็สามเหลี่ยมให้ระบายสีอะไรคะสีแดงถัดมา สามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้กอเอะเกะ ถัดมา ฝั่งนี้บ้างสามเหลี่ยมรอเอะเละนะคะต่อไปสามเหลี่ยมหมดแล้วใช่ไหมคะที่มีสระเอะโอเคถัดมาเป็นสี่เหลี่ยมบ้างค่ะสี่เหลี่ยมตรงนี้จะมีทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คำแรกคอเอะเทะ ตรงนี้เลยสี่เหลี่ยมจัตุรัสต่อมาสี่เหลี่ยมผืนผ้าปอเอะเปะฟอเอะเฟะนะคะ ถัดมาสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วไปที่วงกลมค่ะ วงกลมจะอยู่ด้านล่างนะคะ ที่เป็นสระเอะเนาะ ลอเอะเละอเอะเอะ อยู่ด้านล่างสุดเลย แล้วเด็กๆมองดูภาพของคุณครูสิคะว่าเป็นภาพอะไร เด็กๆก็ระบายแล้วก็นำกลับมาเล่าให้คุณครูฟังนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรเนาะ ถัดมาใบงานที่2ค่ะ ใบงานที่2บอกว่าให้เด็กๆเลือกตัดภาพวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตามจำนวนที่ต้องการนะคะ นำมาปะติดลงในพื้นที่ที่กำหนดให้แล้ววาดต่อเติมให้สวยงาม คุณครูก็จะมีภาพสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอยู่ด้านล่างให้เด็กๆตัด เสร็จแล้วนำมาปะติดนะคะ แล้ววาดต่อเติมเป็นรูปต่างๆนะคะ สามเหลี่ยมอาจจะเป็นรูปบ้านวงกลมอาจจะเป็นล้อรถก็ได้เนาะตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะสำหรับใบงานนี้ เสร็จแล้วเช่นเคยนะคะ เขียนชื่อ เขียนชั้น เขียนห้องของตนเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำกลับมาส่งคุณครูฟ้าในวันที่เด็กมาเรียนค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามคุณครูในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย